นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าถึงเรื่องบารมีของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมแห่งวัดเกริ่นกฐิน ที่คอยคุ้มครองปกป้องศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่มีความเคารพศรัทธาในองค์ท่าน เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อปีพ.ศ. 2543 เวลานั้นร้อยตำรวจโทคันชิตนามสกุลมิตรประชาหรือว่าหมวดชิด เป็นตำรวจประจำอยู่ที่กองปราบปรามมีหน้าที่ออกปราบปรามอาชญากรรมต่างๆทั่วราชอาณาจักร คือถ้ามีคดีสำคัญอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้นที่ไหน ทางสำนักงานตำรวจแห่ง